ดูเล่นๆ ขายได้จริง สิบ บาท สองสี หมุนเวียนที่ระลึก
พบกันอีกเช่นเคยฮะ กับช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณคลิปวิดีโอนี้ อ่ะ พบกันก่อนนอนท่านผู้ชมฮะเนาะเป็นเวลาพบค่ำเป็นเวลาพักผ่อนดูคลิปช่องป.ปลาก่อนนอน นี่คือเหรียญที่ป.ปลาจะมาพูดถึงท่านผู้ชมฮะก็เป็นสิบบาทสองสีจะพามาดูเล่นๆนะท่านผู้ชมเนาะก็ ดูเล่นๆแต่ขายได้จริงนะคลิปนี้อย่าซีเรียสนะฮะเนาะดูยามพักผ่อนท่านผู้ชมฮะ สิบบาทสองสีไม่ว่าจะเป็นสิบบาท สองสีที่ระลึกหรือว่าสิบบาท สองสีหมุนเวียน ที่ขายได้จริงในช่องของป.ปลาเนาะก็ ถ้าเป็นสิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะก็ผลิตออกมาก็พูดถึงสิบบาทสองสี ก็ราวๆสักหกสิบเอ็ดวาระ หกสิบเอ็ดวาระท่านผู้ชมฮะหากเป็นวาระย่อยๆนี่ก็ ราคาซื้อขายกันเนี่ยปัจจุบันวันนี้ก็บอกตรงๆนะครับแทบจะไม่เกินหน้าเหรียญเลยก็ประมาณราวละเหรียญละสิบสองบาทสิบสามบาทสิบสี่บาทสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะ แต่ถ้าหากว่าเป็นวาระเด็ดๆเนี่ยถูกแยกออกมาจากหกสิบเอ็ดวาระก็มีวาระเด็ดๆราวๆสักอืม เก้าวาระหรือว่าสิบกว่าวาระประมาณนี้ท่านผู้ชมที่ป.ปลาขึ้นรูปไว้บ้างเนาะก็ถ้าเป็นวาระเด็ดๆเลยสำหรับสิบบาทสองสีที่มีราคาแพงที่สุดในปัจจุบันวันนี้ก็จะเป็นเอเปกท่านผู้ชมฮะ แล้วก็สิบบาท ครุฑธนาคารไทยแห่งแรกสองวาระนี้ท่านผู้ชมฮะ สวยสุดเลยนะรับซื้อราคาสูงสุดก็อยู่ที่กันราวเหรียญที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทหนึ่งร้อยสี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะนะ ถ้าหากเป็นวาระเด็ดๆที่ลองลงมาเนี่ยความนิยมยังน้อย รับซื้อกัน วาระหนึ่งท่านผู้ชมก็ไม่น่าจะเกิน สูงสุดก็ไม่น่าจะเกินสี่สิบบาทสามสิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะนะก็ เพราะว่าเป็นเหรียญที่เด็ดๆก็จริงนะ เหรียญเด็ดๆในชุดก็จริงแต่ว่าราคาก็จะไม่สูงเหมือนเอเปกท่านผู้ชมฮะก็ประมาณ สามสิบ สี่สิบ บาทอยู่กันประมาณนี้ท่านผู้ชมก็มีหลายวาระพอสมควรอ่ะดูตามภาพเนาะดูตามภาพท่านผู้ชมฮะ ถ้าหากจะพูดถึงในด้านของสิบบาทสองสีหมุนเวียน ก็จะมีหลายปีพศ หลายปีพศอยู่พอสมควรที่ป.ปลาทำการประกาศรับซื้อไปก็แบบเป็นทางการจริงๆก็จะมีราวๆสัก สำหรับสิบบาท สองสีหมุนเวียนที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนาะใช้เป็นเงินทอนเงินซื้อเงินขายกันในชีวิตประจำวันตามบ้านเราเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะหากแยก คาแพงที่สุดผลิตน้อยที่สุดก็ คงจะต้องเป็น สิบ บาท สองสีหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดท่านผู้ชมฮะล่าสุดประปาประกาศรับซื้อไปสวยสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยเหรียญหนึ่งก็สูงถึงเหรียญละ สองพัน บาทกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญที่สวยสมบูรณ์ที่สุด เนาะอ่าหลังจากนั้นอ่าวาระที่อ่า <laughs> ปีพศที่รองลงมาที่ประกาศรับซื้อกันอ่าในปัจจุบันวันนี้ก็เป็น หายากลำดับที่สองเนาะก็ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดที่ผ่านมาก็เป็นวาระอันดับที่หนึ่งท่านผู้ชมฮะเบอร์ละเบอร์ละท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมฮะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย ผลิตน้อยหายากลำดับที่สองนะก็ซื้อขายกันอย่างช่องประปาก็สวยสูงสุดท่านผู้ชมฮะผ่านใช้ก็ราวๆสัก หนึ่งร้อยสิบ บาทหนึ่งร้อยบาทประมาณนั้นอ่ะลองลงมาก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สามสิบสี่ สี่สิบสาม ห้าสิบสาม อะไรประมาณนั้นลงมาฮะอย่างเช่นปีสี่สิบสองเนี่ยก็รับซื้อกันราวเหรียญละ อ่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบ บาทท่านผู้ชมฮะแล้วปีสามสิบสี่ประมาณก็ยังให้ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตามสภาพผิวแล้วต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามก็ราวๆสักเหรียญละยี่สิบห้าบาทสามสิบ บาทเนาะเป็นช่วงๆไปถ้าปีสี่สิบสามก็ราวๆสักสิบห้าบาทสี่สิบสี่ก็สี่สิบ อ่าราวสัก สิบห้าบาทเช่นเดียวกันถ้าเป็นปีห้าสี่ปีสี่สิบปีสามหกเนี่ย ก็น่าจะอยู่กันจริงท่านผู้ชมมาไม่น่าจะเกินเนี่ยละสิบเอ็ด สิบสองบาทนะประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะ สำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญสิบ บาท สองสีที่ระลึกหรือว่าสิบ บาทสองสีหมุนเวียนที่ปปา พูดให้ฟังในเบื้องต้นข้างต้นเนี่ยนะ หากเป็นสิบ บาทที่ระลึกก็ครบทุกปีวาระก็ลองส่งมาดูก่อนครบทุกวาระเนี่ยสภาพสวยงามเนาะหรือว่าจะเป็นสิบ บาทหมุนเวียนปีพศที่ปปาบอกไปก็ลองนะท่านผู้ชมฮะอยากถ้าหากต้องการขายอยากขายเนี่ยนะก็ลองส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคากันคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะดูเล่นๆแต่ว่าขายได้จริงนะมากันแบบสบายๆสไตล์ปปาท่านผู้ชมฮะดูคลิปก่อนนอนกันเนาะครั้งหนึ่งปปาเคยทำไว้คลิปก่อนนอนแต่ก็หยุดไปยุติไปเพราะไม่มีเวลาพอโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะคลิปนี้ดูคลิปก่อนนอนสวัสดีครับ